สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ หัวข้อที่ทำวันนี้ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาอยากรู้แต่เขาไม่กล้าถาม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาอยากรู้แต่เขาไม่กล้าถามนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศี สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยต่างประเทศทวีปเอเชียยุโรปทุกท่าน ที่มีใจรักการดูดวงดู Random พีอาการนะคะ ขอขอบคุณมากๆจากใจจริงนะคะ ที่เข้ามากดติดตามเข้าดูคลิปจนจบนะคะ ดูแล้วรับพลังงานดีๆ ไปนะคะ ทุกๆคนคะ คลิปนี้วิดีโอนี้เป็นของคุณค่ะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ เขาอยากรู้แต่เขาไม่กล้าถาม ขอพลังงานจักรวาลออร่าแสงสีเสียงครูบาอาจารย์ให้เปิดไพ่ยิปซีไปในทิศทางที่ถูกต้องแม่นยำค่ะ เรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ มีสีไม้เท้าบ่งบอกถึงความเป็นบ้าน ความเป็นครอบครัวเนาะ สีไม้เท้าความอบอุ่นในครอบครัว ความเติมเต็ม บ้านอยู่อีกที่หนึ่งไม้อยู่ข้างหน้า ก็เหมือนบ้านในสถานที่เนี่ย ที่เขาอยู่เนี่ยจะเป็นในสถานที่ที่มีต้นไม้เยอะ มีภูเขาล้อมรอบนะคะ พื้นที่โปร่ง พื้นที่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มันเป็นเหมือนแบบธรรมชาตินะคะ มีท้องฟ้า มีสิ่งที่มันสวยงาม มีดอกไม้ ชอบเกี่ยวกับธรรมชาติ คนคนนี้ชอบความเป็นธรรมชาติ ชอบความเร็ว ลักษณะเขาจะเป็นคนที่สันโดษนะคะ สันโดษนะคะ สันโดษแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูงหรือจ๋าเลยนะคะ เขากับคุณเนี่ย เจอกันหรือคุยกันในลักษณะที่เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้อง เป็นกลุ่ม girl แก๊งเดียวกันนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกันหรือเจอกันในลักษณะที่เป็นเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรหรือสิ่งต่างๆที่มันเหมือนแบบคนแนะนำให้เจอกัน แต่คุณกับเขาก็มีใจที่คลิกกันนะคะ ยังไม่ได้มีความชัดเจนมากถึงขั้นตกลงปรงใจ แต่สภาพแวดล้อมสังคมของเขาค่อนข้างที่จะดีมาก อบอุ่นนะคะ บอกได้เลยว่าอบอุ่น ตัวเขาเองก็เป็นคนที่อบอุ่นคนหนึ่ง แต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวเยอะ ถ้าชอบเขาหรือรักเขาเนี่ยต้องมีความอดทน ต้องมีความจริงจังจริงใจให้เขาเห็น แล้วก็ต้องอดทนมากๆกับคนคนนี้นะคะ โอเคนะ ไม้เท้าก็คือธาตุไฟเนาะ ทำงานเก่งด้วย ทำงานเก่ง รักครอบครัว รักพ่อแม่ จะมองเห็นคนในครอบครัวเป็นปัจจัยหรือเป็นหลักเลยนะ คนคนนี้นะ โอเคนะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณตอนนี้ เขามีอะไรอยากถามแต่เขาไม่กล้า เขาไม่กล้าที่จะถามคุณนะคะ คนคนนี้นะ รักใครรักจริง นะคะ โฟกัสแต่จุดที่มันสำคัญหรือโฟกัสแต่จุดที่มันเป็นไฮไลท์ของชีวิตจริงๆ คนคนนี้มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ถูกอบรมเลี้ยงดูมาในครอบครัวที่ดีและพูดจาดีนะคะ พูดจาดีถูกกาลเทศะคนคนนี้นะ คุณกับเขาเนี่ยถูกใจกันและคลิกกันแต่อาจจะยังไม่ได้เปิดใจหรือเปิดความสัมพันธ์ที่มันมีให้กันในใจก็ยังแอบไม่ชัดเจนกัน นะคะ อาจจะชอบกันอยู่ดีลกันหรือคุยกัน something กันแต่ว่ายังไม่ได้มีโมเมนต์ที่มันแบบชัดเจน คุณเป็นของเขาเขาเป็นของคุณ แต่คุยกันคนแดนไกลก็ได้นะคะนะ มันเหมือนไม้เท้าเนี่ยมันอยู่ไกลจากบ้านคุณก็เปรียบเสมือนว่าคุณที่คุยกับคุณเนี่ยเขาคนที่คุยกับคุณเนี่ยเขาอยู่แดนไกลก็ได้ ฝรั่งมังค่าฝรั่งนะคะ ต่างชาติได้นะคะ ต่างภาษาต่างชาติต่างแดน แดนไกลจากคุณก็ได้ หรือคนใกล้คุณ นะคะ มีใครบางคนที่แอบชอบกันในออฟฟิศในที่ทำงานนะคะ ในองค์กรเดียวกัน สามีภรรยากันนะคะ ต้องได้รับการแก้ไขอย่างโดยด่วน นะคะ คนเก่าจะกลับเข้ามาค่ะนะคะ จากแรนดอมนี้นะ คนเก่าจะกลับเข้ามา คนใหม่คนโสดจะมาเจอกันคลิกกันในณเวลานี้ค่ะ จะมีการแก้ไขโดยด่วน จากเรื่องความรักค่ะ ทำตามความรู้สึกเนาะ เนี่ยนะคะ เขาเป็นคนอดทนมากนะคะ เขาเป็นคนอดทนมากจริงๆ อดทนแบบอดทนต่อความรู้สึก อดทนต่อสิ่งต่างๆ หรือคำพูดคน เขาเป็นคนที่ฝึกการอดทนมาตั้งแต่วัยเยาว์ของเขานะคะ เขาเชื่อฟังแม่เขามากๆเลย แล้วเขารักคุณแม่เขา คนคนนี้นะ รักคนในครอบครัวมาก ถ้าใครจะเข้าไปในครอบครัวเขาต้องรัก ต้องรักเขาและรักครอบครัว แสดงความจริงใจให้เห็นว่ารักครอบครัวเขา ไม่มาเพื่อผลประโยชน์คนคนนี้นะคะ เขาจะมองรูปแบบนี้เลยนะ ชาวราศีสิงห์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ธาตุไฟชาวราศีสิงห์นะ อดทนน่ะ ถ้าเป็นชาวราศีสิงห์จะอดทนมากๆนะคะ แล้วก็ เขาเป็นคนที่ถ้าเขารักใครจริงๆอ่ะ เหมือนราชสีห์ตัวนี้เห็นไหมคะ เขาจะสยบ นะคะ คนคนนั้นจริงๆ เขาจะยอมทุกอย่าง ถ้าคนคนนั้นน่ารักกับเขาหรือแสดงความจริงจัง หรือ เปิดเผยใจหรือจริงใจให้เขา นะคะ การที่เขารักครอบครัวน่ะ มันเป็นส่วนดีของเขา เขาเริ่มต้นจากครอบครัวที่มันใหญ่ ถ้าใครเข้ามาต้องรักครอบครัวเขาจริงๆนะคะ และ คุณกับเขาที่ดีลกันอยู่เนี่ย มันเหมือนไม่ได้ใช้ความอดทนนะ มันไปเรื่อยๆ ง่ายๆ สบายๆ เขาไม่ได้ซีเรียสหรือกดดัน นะคะ เขาไม่ได้ซีเรียสหรือกดดัน การคบคุณหรือการอยู่กับคุณ แต่ว่าความชัดเจนอะต้องรอเวลาให้เขานิดนึง เขาจะพร้อมชัดเจนกับคุณก็ต่อเมื่อเขาอะมีความมั่นคงกับในฐานครอบครัวหรือชีวิตของเขา พ่อแม่สุขสบาย เขาไม่มีหนี้สินอะไร เนี่ย คนคนนี้จะคิดแบบนี้ เพราะเขาอะอยู่ในสภาวะการเป็นผู้นำ นำทุกคนในครอบครัว เป็นเสาหลักในครอบครัว เป็นคนที่ดูแลคนในครอบครัว นะคะ ตอนนี้เขาจะมาเหมือนแบบทำอะไรที่มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ ความรักของเขาก็ต้องเป็นในรูปแบบเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ จะมาเล่นๆไม่ได้ จะมาไป วัยรุ่นจะต้องไปดูหนังฟังเพลงในสถานที่อยากไปตามใจแต่เขาไปไม่ได้ค่ะ เขาต้องมีการคีปลุกผู้บริหารไว้หรือเป็นสภาวะการเป็นผู้นำ ของทุกๆคนที่มองเขา เขาเป็นภาพลักษณ์ในสวย ที่สวยงามกับคนในองค์กรหรือกับคนที่พบเห็นเขา เขาฉะนั้น เขาก็จะต้องเป็นคนที่มีแน่นอนค่ะ เขาจะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกที่2บุคลิกอย่างแน่นอนอย่างชัดเจน แต่ว่าตัวเขาเนี่ยเวลาอยู่กับคุณหรืออยู่กับคนรักหรืออยู่กับคนในครอบครัวนะจะเป็นเหมือนสิงโตที่อ้อนคุณพ่อคุณแม่หรืออ้อนคุณแน่ๆนะคะ ถ้าวันหนึ่งคุณได้อยู่กับเขา มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพราะตัวเขาอะเป็นคนที่ เหมือนบอบบางภายในอะขี้น้อยใจด้วยคนคนนี้พูดอะไรนิดหน่อยอะเขาจะน้อยใจ เขาจะหน้างอนหรือหน้าตูมไปเลยหรือเขาไม่ตอบไลน์ตอบแชทคุณเลย คุณลองสังเกตเขาดูนะ คนคนนี้นะ ขี้งอนค่ะ ขี้งอนให้ และเป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะก็จริง แต่ว่าเป็นการแสดงออกความขี้งอนที่ชัดเจนมากนะคะ เป็นการแสดงออกที่ความขี้งอนที่ชัดเจนมากๆนะคะ ไม่เก็บความรู้สึกอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เขาชัดเจนในความรู้สึกของเขา เขาชัดเจนในความรู้สึกความต้องการของเขา เขาชัดเจนต่อสิ่งที่เขาเจอ เขาไม่เกรงกลัว เขามีความรู้สึกว่าตัวเขาเองอะถ้าเขาได้แสดงออกคือการได้ปลดปล่อยนะคะ แล้วคนที่จะเข้ามาหาเขาหรือเข้ามาอยู่กับเขาเนี่ยก็ต้องรับในรูปแบบที่เขาเป็นให้ได้ด้วย นะคะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาเนี่ยทำงานเพื่อหาเงินเพื่อดูแลครอบครัวเป็นคนตรง แต่บางครั้งความตรงของเขาเขาจะไม่ได้ใช้สวิสไลด์หรือสเปซสปะ เขาจะใช้เฉพาะกับคนที่ค่อนข้างที่จะเอาเปรียบเขา เขาเป็นคนตรงนะคะ คนนี้ใจดี ถ้ามีเงินนะเปย์หมด นะคะ ถ้าคุณได้อยู่กับคุณนะคุณจะได้ไม่ต้องออกเลยสักบาทหนึ่ง ดีไม่ดีนะคนคนนี้เลี้ยงคุณด้วยหรือส่งเงินให้คุณด้วยนะคะ โอเคนะ เขาใจดีนะ เป็นคนจิตใจดีนะ 6เหรียญเนี่ยคือ6เหรียญเนี่ยคือใจดี นะคะ ให้ชอบทำบุญเข้าวัด สวดมนต์ไหว้พระหรือมีธรรมะ ชอบเป็นคนคิดบวก แล้วเขาชอบคนคิดบวก ไลฟ์สไตล์ของเขาชอบคิดบวก พลังงานบวกของเขามันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ Random นี้พลังงานนี้เป็นของคุณกับเขานะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ แล้วเขาก็มีแบบความในใจที่ไม่ได้อยากจะบอกแบบอยากบอกคุณแต่ไม่มีความกล้าเนาะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณจริงๆแล้วอะคือเขามองคุณอะเป็นคนที่ทำงานหนักเลยเนาะ เป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนว่าบ้างานก็ไม่ใช่ ตัวเขาอะก็ทำงานแต่เขาพอเขาเจอตัวคุณอะสิ่งที่เขาประทับใจก็คือเขาอยากจะบอกว่าเฮ้ยคุณทำงานเยอะมากไปแล้วนะทำไมคุณถึงทำงานเยอะขนาดนี้ทำไมคุณถึงไม่ได้มี สิ่งที่เขามองคุณก็คือคุณเป็นคนทำงานมาก เขาว่าเขาอะนะคะเขาว่าเขาทำงานเยอะแต่ว่าเจอคุณเนี่ยโอ้โหเขาต้องยอมอะจริงๆนี่คือการประทับใจของคุณ คุณนะ เวลาคุณทำงานนะ เอาจริงๆ ถึงแม้คุณจะยุ่งงานอะเนี่ยคือข้อดีของคุณคือคุณก็จะปลีกตัวหรือจะให้ความสำคัญกับเขา เขาอะคือเนื่องจากเขาอะเกิดมาในครอบครัวที่ต้องได้รับความสำคัญ และคุณก็ให้ความสำคัญกับเขา ถ้าวันไหนตอนไหนวินาทีไหนที่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญเขาจะรู้สึกอึดอัด เขาจะรู้สึกแบบ ไม่สบายใจอะเขาอยากให้คุณสนใจเขามาก เขาอยากให้คุณแบบมองเห็นตัวเขาอะมากเป็นพิเศษ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย หรือเขารู้สึกแบบเฮ้ยน้อยใจอะทำไมตอนนี้โมเมนต์เนี้ยคุณอะไม่สนใจเขาเลย เขาอยากให้คุณมีโมเมนต์ที่สนใจเขาดูแลเขาแล้วก็ support เขาแบบนี้ค่ะ แต่เนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่คิดว่าคุณทำงานเยอะนะ แล้วก็เป็นห่วงสุขภาพของคุณมากๆ ตัวเขานะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้อยู่ เขาก็ไม่อยากจะให้คุณอะมาเป็นเหมือนเขา เพราะการทำงานเยอะอะเขารู้ดีว่าการทำงานโดยที่ไม่ได้รับการพักผ่อนหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็จะทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ มันทำให้เกิดอาการที่โมเมนต์ที่ว่า ไม่สบายใจไม่สบายนะคะ แล้วก็ตัวคุณอะมัน เปรียบเหมือนแบบเฮ้ยอบอุ่นจริงๆนะ แล้วคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนนักรบที่คุณจะไม่ค่อยยอมคนหรอกนะคะ ตัวเขาเนี่ยทึ่งตรงที่คุณไม่ยอม แล้วสิ่งที่คุณไม่ยอมไม่ใช่ว่าคุณจะไปทะเลาะกับเขาหรือ เรื่อยเปื่อยเรื่อยๆไปเปื่อยนะ แต่คุณแบบไม่ยอมในส่วนที่เรื่องงาน เรื่องที่คนมาเอารัดเอาเปรียบคุณ นะคะ สิ่งนี้มันแสดงให้เห็นว่าคุณน่ะมีความแข็งแกร่ง มีความภาวะการเป็นผู้นำที่ คือจริงๆแล้วก็อยู่กับเขาได้นั่นแหละนะคะ แล้วก็ประทับใจตรงที่คุณปกป้องเขาในทุกๆเรื่อง นะคะ คุณให้ความสำคัญ คุณปกป้องเขา คุณให้เขาเป็นที่หนึ่งของคุณ คุณทิ้งทุกอย่างไว้ได้เลย แต่คุณก็ไม่ได้ทิ้งหมายความว่าคุณจะไม่มีความรับผิดชอบ แต่คุณแบบวางงานไว้ก่อนแล้วก็คุยกับเขา คุณท้อคุย คุณคุย คุณให้ความสำคัญ ทุกๆอย่างอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาคือประทับใจแล้วมองคุณตั้งแต่วันแรกที่เขากับคุณอ่ะคุยกัน แล้วก็วันแรก ที่เขาแบบ คุยกับคุณ หรือเปิดใจให้กับคุณ แต่ความชัดเจนของคุณอ่ะเอาแหละ มันอาจจะเกี่ยวกับระยะทางนะคะ คนนี้อาจจะเป็นฝรั่งก็ได้นะคะ ระยะทาง การเดินทาง การคุยกัน การดีลกัน แต่คุยกันทุกวัน วันไหนที่คุณไม่ได้คุยกับเขา วันไหนที่คุณตอบช้าๆ หรือวันไหนที่คุณไม่ได้ให้ความสำคัญเขา คนคนนี้นะจะรู้สึกว่าเขางอนคุณ เขาน้อยใจคุณในหลายๆเรื่องเลยนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะพลังงานของคุณอะมันเยอะมากและ energy ของคุณอะมันเยอะจริงๆ พลังงานความรักของคุณมันเยอะ เขามองเป็นแบบนี้เลยนะ เขามองเป็นแบบนี้เลย พลังงานอะมาเช็คพลังงานความรักของคุณหน่อยได้ไหมที่เขามองอะเนาะจากไพ่ Oracle สำรับนี้นะคะ ที่ชอบมากๆเลยถนัดมือแล้วก็ รวดเร็วว่องไว <laughs> ใบแรกค่ะ พลังงานความรักของคุณโอ้นี่ไงคุณเป็นคนง่ายๆ เรียบๆ สบายๆ ไม่ได้ติดแพลตฟอร์ม ไม่ได้ติดความหรูหรา ไม่ได้ติดว่าตัวคุณอะจะต้องมี อะไรที่มันเยอะๆอะแล้วเขาเป็นคนที่ธรรมชาติอยู่แล้วอะเขาไม่ชอบคนเยอะ ประดับเยอะ น้ำหอมเยอะ หรืออะไรที่มันเยอะมากมาย ง่ายๆ เรียบๆ สบายๆ แต่มีเขามองคนที่ภายในซะมากกว่า พอเขาเห็นภายในของคุณอะสิ่งที่เขาอยากเจอ สิ่งที่เขาอยากพบคุณมากที่สุดก็คือความรัก ฉะนั้นความรักของเขาอะมันเป็นในรูปแบบที่มันเหมือนแบบ เรียบๆ ไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะสังเกตคุณในทุกๆเรื่อง เวลาคุณดีลกับคุณคุยกับคนเนี่ยจะมีคนที่ค่อนข้างแล้วก็มันแมนนะคะ มันแมนแล้วก็เป็น เหมือนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย เขาคนเนี้ยเป็นแมนแมนเป็นผู้หญิงแมนแมนถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นสุภาพบุรุษมากๆนะคะ เขากับคุณอะมีอะไรที่มันคล้ายๆตรงกัน เยอะๆมากๆนะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ส่วนดีของคุณก็คือคนใจความใจดีของคุณที่เขามองพลังงานบวกที่เขาได้รับจากคุณ พลังงานความคิดที่เขาได้รับพลังงาน แบบภายในอ่ะจริงๆอ่ะเขาบอกว่าถ้าคนที่เขาสัมผัสได้หรือดีๆเนี่ยมันจะออกมาจากภายในจากแววตา ฉะนั้นแววตาของคุณมันเป็นแววตาที่เป็นมิตรอ่ะมันไม่ได้เป็นแววตาที่เป็นศัตรูถึงแม้หน้าคุณจะเป็นคนหน้าดุนิดนึงอะไรอย่างนี้เขาก็มองแบบนั้นนะ แล้วพลังงานนางฟ้าของคุณอ่ะค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่ไม่ได้พูดเยอะนะ แต่เวลาทำอะไรอ่ะเราทำจริง สิ่งเนี้ยเขาไม่ค่อยได้พบเจออะไรแบบนี้หรอก ทำจริง ไม่ได้สนใจว่าใครจะมองยังไง คุณก็ทำ คุณก็เข้ามาคอมเมนต์ทำไป คุณไม่ได้สนใจ คุณไม่ได้มองว่า จะมีคนมองคุณในรูปแบบที่เป็นแบบไหน แต่คุณอะสนใจในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณมีความสุข เขามองตรงนี้ว่าคุณอะเลิศมากเลย ดีมาก เลิศมากเลย แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ คือมันน่าศึกษานิสัยของคุณไว้เลยอะ แฟร์ ชัดเจน ในขณะที่เขาอะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนเลยโฟกัสแต่เรื่องครอบครัวคุณไปไหนแล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะโฟกัสคุณมากอะไร คุณให้ความสำคัญกับเขา คุณพร้อมที่จะเคียงคู่หรือเดินไปกับเขาอะคุณมีความเป็นผู้นำมากกว่าเขาด้วยซ้ำนะคะ สิ่งที่เขามองนะตรงนี้นะ แล้วก็ธรรมะของคุณอะมันค่อนข้างเยอะนะคะ คุณมีธรรมะ คุณฝึกปฏิบัติ คุณสวดมนต์ คุณไหว้พระ หรือคุณอะมีอะไรที่มันแบบเป็นความที่เป็นคนใจดีอะความใจดีนะคะ ความใจดีของคุณอะมันจะแผ่รังสีไป คุณเวลาคุณพบเด็กผู้ใหญ่ คุณจะให้ทานให้บารมี หรือคุณไม่ได้แอบอะเวลาคุณทำอะไรเขาจะสัมผัสว่าตัวคุณเองไม่ได้แอบใส่เขา ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่า ตัวคุณอ่ะเฮ้ยเป็นคนที่ดีมากเป็นคนที่เลิศเลอ perfect ใหม่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นตัวเขาก็เลยมานั่งมองแล้วนั่งคิดว่าเออเฮ้ยจริงๆแล้วอะถ้าเขาอยู่กับคนแบบเนี้ยมันจะดีมากๆเลยนะมันจะรู้สึกว่าเขาอบอุ่นเขาไม่ต้องคิดมากเขาไปเรื่อยๆได้เขาเหมือนแบบ ไม่ต้องมานั่งคิดว่าคุณจะต้องไปเจอใครทำอะไรที่ไหนยังไงเพราะว่าความชัดเจนของคุณอะมันเยอะอยู่แล้วสิ่งที่เขาคิดนะคะและคุณก็มีคุณค่าทางจิตใจเขาทำให้เขาใจฟูจากคนที่เป็นคนที่เหมือนแบบอีโก้โลกส่วนตัวเยอะก็ต้องปรับแหละปรับ mindset ปรับ ระยะเวลายิ่งห่างกันคุณกับเขาเนี่ยเขาต้องปรับมากๆเพราะคุณอะไม่ได้รู้สึกว่าการที่มันเป็นความห่างกับเขาอะมันทำให้คุณ เหมือนแบบ เสียเวลาตรงนี้เลยคุณใช้ชีวิตอย่างทุกวินาทีของคุณอะเขามองว่าคุณอะใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่ามากๆและเป็นคนที่มีประโยชน์และมีสาระเป็นเหมือนครูบาอาจารย์แล้วที่เป็นที่ปรึกษาให้ได้ทุกคนอันเนี้ยภาวะผู้นำความแข็งแกร่งความเข้มแข็งของคุณอะมันโดนใจเขามากๆนะคะมีหลายๆคนที่เข้ามาย่างกรายในชีวิตเขาแต่เขาไม่ได้เลือกนะคะเขาก็มองผ่านไปเขาชอบการคนที่เป็นผู้นำง่ายๆสบายๆธรรมชาติเรียวแล้วไม่ต้องเสริมแต่งมากไม่ต้องปรุงแต่งมากคิดยังไงพูดอย่างนั้นได้เลยแต่ต้องมีกาลเทศะเวลาอยู่กับผู้ใหญ่ในครอบครัวเขาเพราะเขาที่จะเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เขามาโดยเฉพาะแม่เขาเขาจะเชื่อฟังมากเป็นพิเศษเลยโอเคก็ไม่เป็นไรค่ะเขาคลอดกันมา <laughs> โอเคเนาะนี่นะคะความรู้สึกของเขาหรือสิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณเขาประทับใจในหลายเรื่องของคุณนะคะ Random นี่เป็น Random ที่ ฟังแล้วดีเนาะและสิ่งที่เขาแบบไม่กล้าที่จะบอกคุณเอามากๆเลยก็คือเรื่องนี้แหละนะคะถ้ามองจาก Random แล้วนะมันคือไม่กล้าที่จะพูดเกี่ยวกับความรักออกไปหรือตัวเขาเองอะยังไม่ได้มีความชัดเจนเกี่ยวกับความรักให้กับคุณเพราะว่าตัวเขาตอนนี้นะตัวเขาอาจจะมีสองใจอยู่หรือต้องตัดจบกับคนเก่าอยู่หรือต้องเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอันดับแรก Random แรกแล้วก็คือเลือกการทำงานเลือกพ่อแม่อันดับที่2ก็คือ มันจะมีเรื่องบุคคลที่3หรือคนเก่าของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ในใจเขาอย่างที่บอกเขาประทับใจคุณมากและคุณจะต้องอยู่หนึ่งในนั้นเขาขอแบบ ตัดจบคนนี้ไปก่อนหรือเคลียร์ให้ได้ก่อนแล้วเขาจะยอมชัดเจนกับคุณเพราะเขาไม่อยากให้คนอื่นอ่ะเข้ามาหรือมือที่3อ่ะหรืออาจจะเป็นคนเก่าคนใหม่ของเขาไม่อยากจะเข้ามาในชีวิตหรือทำให้ความรู้สึกมันเกิดความวุ่นวายแล้วเขาก็อยากจะเคลียร์สภาวะอารมณ์ของเขาด้วยเพราะเนื่องด้วยสภาวะอารมณ์ของเขาอ่ะไม่ได้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเขารู้ว่าการที่เขาจะรักใครสักคนอ่ะมันต้องพร้อมจริงๆนะโอ้นะคะมันต้องพร้อมจริงๆเขาเหมือนราชินีจันทร์เหมือนกันเนาะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่อย่าบอกว่ามากรักเลยเนาะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าตัวเขามีเสน่ห์เกินไปเวลาเขาทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนมาชอบมาจีบหรือดีลงานก็จะมีอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเขาก็มีคนมาชอบฉะนั้นข้อดีของเขานะคะแล้วก็เนี่ยเขาอยากให้มันความคิดของเขามันนิ่งๆหรือง่ายๆค่ะงานเงินหรือสิ่งที่มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้อยู่ยุ่งวุ่นวายกับเขาเขาอยากตัดออกไปให้หมดเขาอยากเคลียร์เขาให้ดีก่อนเขาอยากให้คุณรอ ครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่เขาอยากให้คุณรอจริงๆ เขาอยากเคลียร์ทุกอย่างให้มันดี ให้มันแบบอยู่ในสภาวะที่มันดีอะไม่ต้องมีสภาวะที่มันตึงเครียดแบบนี้ เพราะเขารู้ว่าการที่มันใครที่จะมาตกอยู่ในสภาวะของเขาอะมันรู้สึกลำบากนะ ใครอยู่กับเขาก็แย่นะ ใครอยู่กับเขาถ้าเขาไม่เคลียร์ตัวเองอะเขาก็สงสารคุณแล้วคุณจะต้องมาเจอในสภาวะที่มันลำบากแบบนี้ เพราะตัวคุณน่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาตั้งแต่ต้นตัวคุณเป็นคนดี ตัวคุณไม่ได้มีความที่มันเป็นเหมือนแบบทำให้เขารู้สึกวุ่นวาย ครั้งนี้มันเป็นครั้งหนึ่งนะที่เขาไม่เคยได้บอกกับคุณว่าเขาอะมอบความรักให้คุณแล้วแหละแต่ขอเคลียร์ก่อนนะที่รัก เพราะว่าการที่คุณได้เคลียร์เขาได้เคลียร์กันเนี่ยมันจะทำให้ใสสะอาดแล้วก็ มันไม่ต้องมีอะไรที่มันติดค้างติดใจกัน แล้วก็จะได้คบกันยาวๆนะคะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะเขาจะรักษาไว้แน่นอน เขาไม่ได้เหมือนแบบที่จะต้องมาเหมือนเป็นคนไม่อยากจะให้ใครมองว่าเขาหลายใจแต่จริงๆขอให้เขาเคลียร์ชีวิตเขาให้ได้ก่อนทั้งงานทั้งเงินทั้งรักทั้งสุขภาพของเขา แล้วเขามีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกิจการร้านค้าหรือโปรเจกต์ออนไลน์ดีลต่างประเทศทำงานเนี้ยเขาอยากจะให้คุณเข้าใจในตัวเขา random นี่เป็นของคุณนะคะ อาจจะเป็น random ที่มันเป็นเหมือนแบบเฮ้ยเร็วนิดนึงนะ แต่เป็น random ที่เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องถูกใจแน่ๆเลย แล้วก็มีหลายๆคนตกอยู่ในสภาวะแบบนี้ การรอคอยค่ะ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็การเข้าใจค่ะ จับมือไปด้วยกัน เชื่อว่าคุณกับเขาก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ดีต่อกันอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็มีอะไรที่มันต้องรอ ต้องให้ชีวิตแบบ ต่างๆ ตอนนี้มันนิ่งลงนะคะ เพราะว่าการนิ่ง การอยู่เฉยๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้คุณกับเขาเหนื่อยด้วยกันมาก แต่มันก็จะเป็นการที่มันค่อยๆไปเรื่อยๆ ในความสำคัญครั้งนี้เนาะ ในความสำคัญครั้งนี้มีใจความของความรักระหว่างความรู้สึกของคุณและเขา มันมีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายนะคะ มันมีช่วงจังหวะชีวิตในการเดินทางนะคะ อุปสรรคที่ผ่านมาด้วยกันนะคะ ความคิดความอ่าน และสิ่งที่เจอ ระบบระเบียบ การวางแผน การดำเนินงานของชีวิตของคุณทั้งคุณและเขาอะ มันเหมือนมันพร้อมแล้วแหละ แต่มันต้องสู้ไปด้วยกัน บากบั่นไปด้วยกัน เขาอยากให้คุณรอค่ะ แรนดอมนี้นะคะ เป็นการรออย่างสวยงามแน่นอน เขาเชื่อใจ เขาเชื่อหัวใจตัวเองว่าตอนนี้เขามีคุณนะ แต่เขาเพียงเพราะเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกหรือทำให้คุณรับรู้ แต่เขาก็เชื่อหัวใจของคุณด้วยว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจน จริงจัง จริงใจ ภาวะการเป็นผู้นำ และคุณก็น่ารัก แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ที่จะคุยกับใครไปเรื่อยๆ เพราะเขาสังเกตคุณหลายๆครั้ง คุณไม่ชอบคนที่จะมาสะง้อสะแงะกับคุณ คุณไม่ชอบคนคิดลบ คุณชอบคนคิดบวก ฉะนั้นอันตรงนี้สิ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เฮ้ยโดนใจ เขามองคุณเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบมีค่ามากๆนะคะ สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณเก่ง เก่งจริงๆ แล้วเขาก็เก่ง แล้วการรอคอยของคุณอ่ะ มันจะคุ้มค่ามากๆเลย เขา เขาสัญญาว่าเขาจะตอบแทนการรอคอยของคุณหรือความรักของคุณครั้งนี้ให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ทำให้คุณเสียใจจะรักษาความรักที่คุณมอบให้นะคะ เขาเชื่อเรื่องเวลา เวลาคือสิ่งสำคัญมากๆในชีวิตเขา แล้วก็สิ่งที่เขาอดทนพยายามมาทำทั้งหมดเนี่ย เขาเชื่อว่าเขาจะต้องทำมันสำเร็จอย่างแน่นอน พลังงานนี้ Random นี้เป็นของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณความรักค่ะ เขามองคุณเป็นคนสิ่งที่สวยงามมาก เขามองคุณเป็นคนที่ใจดี สิ่งที่เขาไม่ได้คิด กับคุณที่อยากจะบอกหรือไม่กล้าเนี่ยก็คืออยากให้รอค่ะ อยากให้รอ เขาอยากจะเคลียร์ตัวเองให้มันดีนะคะ ถ้าเขาเคลียร์ตัวเองได้แล้วเขาจะ มารับคุณหรือบอกรักคุณโดยด่วนนะคะ ตอนนี้ใจเขาก็มีแต่คุณไม่ได้มีใคร เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันน่าเบื่อถ้าเขาจะมีใครเข้ามาใน safe zone ในความรู้สึกนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคน เป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่รอคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วเราต้องรู้กับใจตัวเองว่าเรารอเนี่ยเราได้อะไรจากการรอครั้งนี้ ถ้าเรารักเขาเราก็รอ แต่ถ้าเราไม่รักเราต้องเอ่ยและอธิบาย แล้วก็ ทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยนะคะ อย่ารอจนตัวเองรู้ว่าตัวเองไร้ค่า ต้องรออย่างมีคุณค่านะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วการรอมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆ และความรักที่ดีก็ต้องรักเดียวแล้วก็ใจเดียวค่ะ Random นี้คือ Random ที่เขาอยากบอกคุณหรือส่งต่อหรือสื่อสารมาทางไพ่ยิปซีสำหรับนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคน จะได้รับประโยชน์และได้รับความรู้หรือสาระในการดูนี้ ขอขอบคุณมากๆจากใจจริงค่ะ Love you ทุกท่านค่ะ ขอให้มีความสุขวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ